เอาสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะมื้อนี้สิมาสืบต่อเนาะกับการติดเชื้อเพิ่มขึ้นที่เชื้อนำเข้าจากฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ติดเชื้อนำเข้าคือร้อย ร้อยสี่สิบสองคนเนาะพี่น้องติดเพิ่มเชื้อนำเข้าจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องพี่น้องเฮาที่กลับคืนมา <coughs> ผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตรายวันคือว่ายังบ่มีผู้เสียชีวิตคือว่ายังเป็นศูนย์อยู่เนาะพี่น้องติดเชื้อรายวันนะแต่ติดเชื้อรวมสะสมแม่น สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คนพี่น้องติดเชื้อรวมเนาะพี่น้องที่กำลังປິ່นปัวหรือว่ารักษาอยู่ก็จำนวน สองพันสิบแปด คนพี่น้องและแต่ละแขวงแต่ละที่ก็มีรายชื่อตามนี้เนาะมีจำนวนจำนวนคนแต่ละแขวงที่แต่ละแขวงแต่ละนครเนาะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะมีจักคนจักคนคืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ติดเชื้อนำเข้าสิบเอ็ดคนเนาะพี่น้องสิบเอ็ดคนเด้อพี่น้องอยู่แขวงบริคำไซนี่หนึ่งคนพี่น้องหนึ่งคนเนาะคำม่วนก็หนึ่งคนพี่น้องอยู่แขวงสหวันนเขตนี่แปดสิบสามคนครับแขวงสหวันนเขตติดหลายกว่าหมู่พี่น้องในมื้อนี้เนาะแล้วแขวงสาละวันติดอยู่หนึ่งคนแขวงจำปาสักสี่สิบห้าคนพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าสิเอาขึ้นทางขาให้เบิ่งยอดรวมยอดผู้ติดเชื้อเลยแต่ละแขวงเดี๋ยวสิเอาขึ้นข้างๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่คือจำนวนผู้ติดเพิ่มคือตามนี่แหละตามบนหน้าจอให้พี่น้องจะเอาขึ้นที่ว่าผู้อยากเบิ่งรายละเอียดถ้าฟังบ่ทันก็ได้เอาขึ้นให้พี่น้องแล้วก็ผู้ติดเชื้อรวมสะสมแล้วก็กำลังປິ່นปัวพี่น้องนี่กำลังປິ່นปัวอยู่ สองพันกับสิบแปด คนพี่น้องแล้วก็รายละเอียดตามแต่ละแขวงนี่พี่น้องนครหลวงรายชื่อจำนวนคนที่จำนวนคนติดแต่ละแขวงติดจักคนมีจักคนจำนวนแต่ละคนรายละเอียดสำหรับคลิปนี้ในวันที่ยี่สิบห้าขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อให้พี่น้องทุกคนได้รับรู้ข่าวสารแต่ละวันเรื่องโควิด สิบเก้า พี่น้องขอขอบใจ